บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่1เดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง ฝูงชนมากมาย และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม วิวรณ์บทที่7ข้อที่9ถึง10และ ข้อ13ถึง17นะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่7ข้อที่9ถึง10และ ข้อ13ถึง17ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ต่อจากนั้นมาข้าพเจ้าก็มองดูและดูเถิดคนมากมายเหลือคณนามาจากทุกเผ่าพันธุ์ทุกชาติทุกภาษาคนเหล่านั้นสวมเสื้อสีขาวถือใบตาลยืนอยู่หน้าพระที่นั่ง และต่อพระพักตร์พระเมสสโปดก คนเหล่านั้นร้องเสียงดังว่า ความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเรา ผู้ประทับบนพระที่นั่ง และขึ้นอยู่กับพระเมสสโปดก แล้วคนหนึ่งในพวกผู้อาวุโสนั้นถามข้าพเจ้าว่า คนที่สวมเสื้อสีขาวเหล่านี้คือใคร และมาจากไหน ข้าพเจ้าตอบท่านว่า ท่านเจ้าข้าท่านก็ทราบอยู่แล้ว ท่านจึงบอกข้าพเจ้าว่า คนเหล่านี้คือคนที่มาจากความทุกข์เวทนาครั้งใหญ่ พวกเขาได้ชำระล้างเสื้อผ้าของเขาในพระโลหิตของพระเมสสโปดก จนเสื้อผ้านั้นขาวสะอาด เพราะเหตุนั้น เขาทั้งหลายจึงได้อยู่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้า และปรนนิบัติพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน และพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจะทรงสถิตด้วย และปกป้องคุ้มครองเขา พวกเขาจะไม่หิวกระหายอีกเลย แสงแดดและความร้อนจะไม่ส่องต้องเขาอีกต่อไป เพราะว่าพระเมสสโปดกผู้ทรงอยู่กลางพระที่นั่งนั้นจะคุ้มครองดูแลเขา และจะทรงนำเขาไปให้ถึงน้ำพุแห่งชีวิต และพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยด จากตาของเขาเหล่านั้น คุณผู้ฟังครับ พระเมสสโปดกผู้ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงของเขาคือใจความสำคัญที่ฝูงชนหลากหลายนั้นกำลังร้องเรียก พระผู้เลี้ยงหรือว่าพระเมสสโปดกผู้นี้ จะเป็นศูนย์กลางของพระที่นั่ง และจะนำฝูงแกะของพระองค์ไปยังน้ำพุแห่งชีวิต ถ้อยคำเหล่านี้สะท้อนถึงบทเพลงแห่งพระผู้เลี้ยงของดาวิด นะครับและก็คำสอนของพระเยซูในพระธรรมยอห์นบทที่10ว่าพระองค์ทรงเป็น ผู้เลี้ยงที่ดี ขณะที่เราครุ่นคิดถึงความหลากหลายอันอัศจรรย์ของผู้คนที่ดำรงอยู่ในสวรรค์ เรายังได้รับการเตือนให้ระลึกว่าพระเมสสโปดกและพระเจ้า จะเป็นจุดศูนย์กลางของที่แห่งนั้น พระเมสสโปดกจะทรงนำพาเราและก็พระบิดาจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดของเรา ความเป็นจริงที่พระเมสสโปดกทรงประทับอยู่ที่นั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้สวรรค์นั้นแสนอัศจรรย์และเป็นเหตุให้ฝูงชนก้มกราบนมัสการนะครับ เมื่อเราอ้าแขนโอบรับความแตกต่างอันหลากหลายของลูกๆของพระเจ้าในโลกใบนี้ นั่นคือเครื่องเตือนใจว่าวันหนึ่ง เราทุกคนจะได้นมัสการพระเมสสโปดกด้วยกันในสวรรค์ คุณผู้ฟังครับ ในปี 2010 ผู้เชื่อในพระเยซูเกือบ 4,000 คนมารวมตัวกันที่เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกา มีตัวแทนจาก 198 ประเทศ มาในงานประชุมนี้ การรวมตัวนี้ถือเป็นการประชุมครั้งสำคัญที่สุดของคริสตจักรทั่วโลกในช่วง 2,000 ปีตั้งแต่ที่พระเยซูได้มาบังเกิด นะครับ วันหนึ่งการมารวมตัวกันจะไม่มีแค่ตัวแทนอีกต่อไป เพราะผู้เชื่อทุกคนจะอยู่ร่วมกัน ยอห์นอธิบายนิมิตที่ได้จากพระเจ้าไว้ว่า ข้าพเจ้าก็มองดูและดูเถิดคนมากมายเหลือคณนา มาจากทุกเผ่าพันธุ์ ทุกชาติทุกภาษาคนเหล่านั้นสวมเสื้อสีขาวถือใบตาลยืนอยู่หน้าพระที่นั่งและต่อพระพักตร์พระเมสสโปดก คนเหล่านั้นร้องเสียงดังว่าความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระที่นั่ง และขึ้นอยู่กับพระเมสสโปดก คุณผู้ฟังครับคริสตจักรท้องถิ่นของเราอาจไม่ได้สะท้อนถึงความแตกต่างหลากหลายที่มีอยู่ในอาณาจักรนิรันดร์ของพระเจ้าเสมอไป บางครั้งสิ่งนี้อยู่เหนือการควบคุมของเรา และบางครั้งเราถูกดึงดูดให้ร่วมนมัสการกับคนที่เรามองว่ามีวัฒนธรรมการเมืองฐานะและอายุใกล้เคียงกับเรา นะครับแต่เราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเราเปิดรับ หรือแม้กระทั่งแสวงหาความงดงามในความแตกต่างที่พระองค์มอบให้ลูกๆของพระองค์ พวกเขาเป็นภาพของการรวมตัวในสวรรค์ที่มีความแตกต่างหลากหลายเมื่อทุกคนที่เชื่อในการเสียสละของพระเยซูจะนมัสการพระองค์ร่วมกันนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะยอมรับคนที่แตกต่างจากคุณได้ดีขึ้นได้อย่างไร และความแตกต่างเหล่านั้นช่วยให้คุณเข้าใจพระเจ้ามากขึ้นอย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสในการนมัสการพระองค์ร่วมกับคนที่แตกต่างจากข้าพระองค์ ทั้งในตอนนี้และในนิรันดร์กาล อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงาน ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฟหัวหมากกรุงเทพ10243 เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
มีบางสิ่งที่เราอาจไม่เหมือนความแตกต่างที่ตรงข้ามกัน เปลี่ยนเอาคำว่าเธอและฉันมารวมเป็นคำว่าเรา พระเยซูผูกพันให้เรารักร่วมทางเดินเป็นพี่น้องกัน เพื่อจะนำแผ่นดินสวรรค์ไปถึงผู้คนมากมายต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกันอย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างถ่อม ใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไปด้วยกัน จับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์ผูกพันให้เรารักให้อภัยซึ่งกันและกัน โลกจะกลายเป็นดังสวรรค์เมื่อเรารวมเป็นหนึ่งเดียวต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน